สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงเวลาสงกรานต์ปีใหม่ไทยแบบนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาแห่งการต้อนรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และถือเป็นการเคลียร์พลังงานลบ ความเครียด ความกังวล ความเหนื่อยล้าจิตใจต่างๆ ส่วนใหญ่เลยมาจากการปลูกฝังคำพูดในแง่ลบ หรือทัศนคติในแง่ลบให้กับตัวเองโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ
เราเลยได้หยิบยกคลิปวิดีโอจากช่องที่มีชื่อว่าเซเนนนะคะ
ในหัวข้อคลิปว่า
How to Stop Negative Self-Talk
หรือแปลเป็นไทยได้ว่า ทำอย่างไรที่จะหยุดพูดเชิงลบกับตัวเองค่ะ
เป็นการสรุปแปลทำให้เนื้อหามีความกระชับมากขึ้นนะคะ
จริงๆแล้วการพูดกับตัวเองเชิงลบ มักจะแทรกซึมในจิตสำนึกของเราค่ะ มันมักจะปรากฏเป็นกระแสความคิดเชิงวิจารณ์และการตัดสิน และมักจะมีรากฐานมาจากประสบการณ์ในอดีตของตัวเราเอง บทสนทนากับตัวเองนี้มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อพฤติกรรมและอารมณ์ในการรับรู้ของตัวเราเองนะคะ มันทำงานเป็นวงจรถาวรที่เสริมกำลังให้กับความคิดเชิงลบค่ะ และเป็นตัวบ่อนทำลายความมั่นใจและความเป็นอยู่ที่ดีของเรา ไม่ว่าจะเป็นการสงสัยในตัวเอง การตำหนิตัวเอง หรือแม้แต่การวิจารณ์ตัวเองในแง่ลบนะคะ ยิ่งไปกว่านั้น การพูดกับตัวเองเชิงลบ ไม่ใช่จำกัดอยู่เพียงแค่เหตุการณ์ แต่มันยังเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเรื่องที่ใหญ่ ที่จริงๆแล้ว มันถูกสร้างขึ้นมาจากจิตใจของเราเองค่ะ ดังนั้น การพูดในแง่ลบกับตัวเองมันจึงแทรกซึมและฝังแน่น อยู่ในจิตใต้สำนึกของเราโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ การตระหนักรู้ถือเป็นตัวเร่งที่มีศักยภาพในการขัดขวาง วงจร การพูดในแง่ลบกับตัวเองนะคะ ให้จินตนาการว่าคุณกำลังเดินผ่านถนน ที่มีคนพลุกพล่าน สูญเสียความคิดที่เกี่ยวกับความเสียใจในอดีต และความกังวลในอนาคต อยู่ๆ คุณก็หยุดชั่วคราว และตระหนักถึงเสียงพูดคุยที่ไม่หยุดหย่อนในใจของคุณ ความคิดวิจารณ์ในตัวเอง เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งทำให้การรับรู้ของคุณและโลกรอบตัวคุณเปลี่ยนไป ในช่วงเวลาของการรับรู้ คุณเริ่มรับรู้ถึงธรรมชาติที่ร้ายกาจในตัวเอง แทนที่คุณจะปล่อยให้ตัวเองถูกสายน้ำแห่งความคิดพัดพาไป คุณกลับกลายเป็นคนที่คอยจ้องดูภูมิทัศน์ภายในอย่างมีสติ คุณเริ่มมองรูปแบบของการพูดคุยกับตัวเอง หรือสิ่งที่มากระตุ้นให้คุณเกิดความคิดไม่ดีกับตัวเอง เราสามารถพัฒนารูปแบบความคิดของตัวเอง โดยไม่ต้องตัดสิน หรือยึดติดโดยการปลูกฝังสติในชีวิตประจำวันนะคะ ที่มีผลกระทบต่ออารมณ์และพฤติกรรมได้ค่ะ ผ่านการฝึกฝนการทำสมาธิ หรือการรู้ตัวในชีวิตประจำวัน ช่วงเวลาในปัจจุบันถือเป็นการละทิ้งความเสียใจในอดีต และความกังวลต่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ จะทำให้คุณคลายคำพูดเชิงลบกับตัวเองได้ค่ะ เฟเดริก นิเชอร์ นักปราชญ์ผู้ชาญฉลาดกล่าวว่า เราทุกคนได้รับสิ่งที่ดีๆมากกว่าที่เราคิด แต่เราไม่มีศิลปะเพียงพอในการใช้มันนะคะ ตั้งแต่เด็กเหมือนเราถูกสะกดจิตให้มีความรู้สึกว่าเราไม่ดีพอ หรือไม่คู่ควร หรือกระทั่งความสงสัยในตัวเอง ซึ่งความรู้สึกกับตัวเองในลักษณะนี้ค่ะ ถือเป็นกระแสความคิดเชิงลบ
ที่ส่งผลต่อพฤติกรรมและการรับรู้ในตัวเอง
วิธีการหยุดพูดกับตัวเองในแง่ลบ คือการที่เราต้องยอมรับความเข้าใจตัวเองในกระบวนการธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ จริงๆแล้วการตระหนักรู้ถึงการพูดเชิงลบกับตัวเอง ถือเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างของจิตใจที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจตัวเองที่แท้จริงค่ะ นักจิตบำบัดมักจะเผชิญหน้ากับการต่อต้านในตัวเองของผู้ที่เข้ารับการสะกดจิตบำบัดนะคะ ความกลัวต่อสิ่งแปลกปลอม และการรับรู้ถึงภัยคุกคามต่อความรู้สึกค่ะ จะเกิดกลไกของการป้องกันตัวที่ขัดขวางความสามารถของเราในการเปิดรับความเปลี่ยนแปลงโดยการเผชิญหน้ากับมันนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะเกิดขึ้นโดยการยอมรับและสำรวจความกลัวที่เกิดขึ้นในจิตใจที่ซ่อนอยู่ค่ะ ซึ่งจะก่อให้เกิดการต่อต้านของตัวเราเอง การเอาชนะการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการจำกัดคำพูดเชิงลบไปพร้อมๆกันนะคะ แต่มันเป็นการเดินทางที่ถูกนำทางด้วยความตระหนักรู้ ความอดทน
และความเข้าใจตัวเองค่ะ
ในขณะที่เราพยายามเผชิญหน้ากับคำพูดด้านลบของตัวเอง เราก็สามารถตระหนักได้ว่าความทุกข์ทรมานของเราส่วนใหญ่ มาจากภาพลวงตาที่เราได้สร้างขึ้นให้กับตัวเองทั้งนั้นนะคะ ภาพลวงตาที่เกิดจากบรรทัดฐานทางสังคม หรือสิ่งที่คนอื่นจำกัดความกับตัวเรากำหนดว่าเราควรเป็นแบบนี้ แต่เมื่อเราเจาะลึกเข้าไปในอารมณ์ของเรา มันเริ่มคลี่คลายค่ะ ว่าความรู้สึกกับตัวเรา แท้จริงแล้วไม่ใช่เรา ความเชื่อที่ถูกกำหนดโดยความคิดและอารมณ์และประสบการณ์ของเรา แต่เมื่อเราปลูกฝังสติและการตระหนักรู้ในตัวเอง เราจะสามารถมองทะลุม่านแห่งภาพลวงตา นี่จะเป็นการปลดล็อกอัตตาที่มีตัวเราและการยอมรับความรู้สึกของตัวเองที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะ เราจะตระหนักได้ว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จภายนอก หรือสิ่งที่คนอื่นตัดสินเราเสมอไปค่ะ แต่การเข้าใจถึงความไม่ถาวรทั้งความคิด และอารมณ์เชิงลบของตัวเอง เป็นเพียงการมองดูความคิดนั้นเกิดขึ้นและดับไป โดยที่เราไม่ได้ยึดหรือไปเกลียดชังความคิดที่ไม่ดีของเรานะคะ การหยุดพูดเชิงลบกับตัวเอง คือการยอมรับความไม่สมบูรณ์ ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะรู้จักแนวทางการปฏิบัติ เพื่อให้ความคิดเชิงลบของคุณ ไม่ได้เข้ามามีบทบาทหรือครอบงำชีวิตของคุณนะคะ เพราะความคิดเชิงลบจะเป็นตัวฉุดรั้งชีวิตของคุณ และจะดึงดูดสิ่งที่เราคิดมาในชีวิตของเราค่ะ การปลูกฝังสติทำให้คุณสามารถตระหนักรู้ในอารมณ์และความคิด ความรู้สึก เพียงคุณใช้เวลาไม่กี่นาทีต่อวัน นั่งสมาธิ เมื่อเกิดความคิดเชิงลบใดๆ ให้มองดูตามความเป็นจริง โดยไม่ตัดสินนะคะ เมื่อเห็นมันดับ เราก็จะอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งจะเป็นการช่วยลดพลังงานของการคิดลบ นอกจากนี้ การมีสติในชีวิตประจำวัน จะทำให้การรับรู้ของคุณลึกซึ้งขึ้นค่ะ เช่น การล้างจานกวาดบ้านไปซื้อของ คอยสังเกตพฤติกรรม สถานการณ์ต่างๆ และสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนะคะ ความรู้สึกที่ผ่านเข้ามา ช่วยทำให้เราตอบสนองต่อคำพูดเชิงลบ ด้วยความเห็นอกเห็นใจและปัญญามากขึ้นค่ะ จริงๆ แล้วคุณคือผู้สร้างในตัวเองนะคะ วิดีโอนี้อยากจะให้คุณขจัดความคิดเชิงลบ ด้วยการแค่มองดูมัน และสำรวจความเป็นจริงค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณเข้าใจว่าสิ่งที่คุณคิดไม่ใช่ตัวเรา นั่นคือการเปลี่ยนเลนความคิดให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพื่อให้คุณก้าวข้ามกรอบความคิด และเข้าใจภูมิปัญญาภายในของตัวเองมากขึ้นนะคะ หากคลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาน่าสนใจ เพื่อนๆสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและส่งต่อคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ